นั้นคาสิโนของประเทศเขมรมันล้ำพื้นที่ประเทศไทยจริงตอนนี้ทำไมคะท่านรอเจรจาเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะทุบทิ้งและก็เพื่อที่จะรื้อบางส่วนย้ำว่าจะไม่มีการเปิดด่านท่านพูดก็แข็งขันดีค่ะ หลังจากที่ไม่มีรัฐบาลแพทองทุยเนี่ยพวกท่านก็ดูขมีขมันดูแข็งขันค่ะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ดิฉันอยากจะทราบแค่นั้นเองค่ะ ว่าท่านเนี่ย รอเจรจาไปหาพระแสงขอหอกอะไรในเมื่อมันลุกแล้วอะค่ะ คือมันไม่ได้เพิ่งสร้างนะคะท่าน ตึกขนาดนี้อะมันสร้างมาเป็นปีๆแล้ว แต่ปีที่แล้วท่านอยู่ที่ไหนอะคะช่วงระหว่างประมาณหกเดือนที่แล้วระหว่างที่มันสร้าง ถนนเข้าไปประมาณปีสองปีเนี่ยท่านอยู่ที่ไหนอะคะ และขณะเดียวกันเนี่ย บรรดาพวกเศษหินเศษอิฐเศษปูนเศษทรายพวกนี้มันก็ขนไปจากประเทศไทย มันสร้างใช้เวลาประมาณปีสองปีแล้วช่วงปีสองปีที่ผ่านมาท่านอยู่ที่ไหนนะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าจะโจมตีท่านผู้บัญชาการทหารกองพันที่ไหนไม่ได้จะโจมตีท่านผู้บัญชาการทหารรงทหารเรือทหารบกทหารแบกอะไรเลยนะคะแต่ดิฉันสงสัยเฉยๆว่าอีตึกแปดชั้นกว่ามันจะสร้างขึ้นได้เนี่ยมันต้องตั้งเสาเข็มวางเสาเข็มตอนที่มันปักเสาเข็มเนี่ยท่านไม่รู้เหรอคะไม่มีใครลาดตระเวนแถวนั้นเหรอคะว่ามันปักเสาเข็มอยู่บนผืนแผ่นดินไทย แล้วท่านก็ไม่ได้ลาดตระเวนท่านไม่ได้รู้เหรอคะว่าระหว่างที่มันขนอิฐขนหินขนทรายเข้าไปเนี่ยมันขนไปจากประเทศมันหรือขนไปจากประเทศเราปูนซีเมนต์ทั้งหลายที่มันขนไปขนจากประเทศไทยหรือว่าขนจากประเทศมัน ข้อที่สามคือน้ำดินอากาศไฟที่ขนเข้าไปเนี่ยท่านเนี่ยนะคะลูกน้องของท่านเนี่ยได้มองมันดูตาปริบๆหรือว่าท่านเนี่ยได้ไปเนี่ยนะคะยืนชมวิวทิวทัศน์เฉยๆหรือว่าอะไรคือประชาชนสงสัยมากๆจริงๆท่านอันนี้ไม่ใช่ว่าจะโจมตีท่านนะแต่ว่าประชาชนเขาสงสัย เมื่อท่านรู้ว่ามันเป็นบ่อนคาสิโนของเขมร แล้วรู้ด้วยว่ามันรุกที่ประเทศไทยดิฉันอยากทราบเหตุผลว่ามันอาจจะเหมือนประชาชนจำนวนหนึ่งหรือเปล่า ที่ ไม่ได้ดูแผนที่จึงไม่รู้ว่าคาสิโนที่ตั้ง ตกลงเนี่ยมันสร้างขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยหรือบนผืนแผ่นดินเขมร เราไม่รู้ตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่าหรือว่าเรารู้อยู่แล้วเราปล่อยให้มันสร้างนี่คือสิ่งที่คาใจคนไทยมาก หรือว่ามีอะไรมาบังตาพวกท่านหรือไม่นี่ก็เป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ประชาชนคนไทยอยากจะฝากคำถามมาให้พวกท่านทั้งหลายได้แถลงข่าวแล้วก็ตอบ ทหารทุกเหล่าทัพประกาศปิดด่านคำถามก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ท่านกระปิดกระเปิดเราเข้าใจได้ว่าเป็นเพราะรัฐบาลแพทองทุยแล้วเราก็ด่าอีแพทองทุยจะมันมันมันอีลุยฉุยแฉกไปละ วันนี้เนี่ย ถามจริงๆเลยคือ ที่มันสร้างมาแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่เนี่ย ประมาณกี่จุดอะสิบเจ็ดจุดสิบแปดจุดเนี่ย กี่ตึกก็ตามแต่เนี่ย คือ เรามีเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนถูกไหมเรามีผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการความมั่นคงภายในในจังหวัดประจำจังหวัดต่างๆตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีจังหวัดสระแก้วจังหวัด ศรีสะเกษ จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัด นะคะสุรินทร์จังหวัดอุบลราชธานีทั้งหมดเจ็ดจังหวัดในเขตตะเข็บชายแดนเขมรถูกต้องไหมคะแต่เราอยากจะถามท่านเฉยๆว่า ระหว่างที่พวกเขามาสร้างสร้างเนี่ยเรายืนดูหรือว่าเรารู้อยู่แล้วหรือว่าเราไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นแผ่นดินไทยหรือเปล่า เราอยากรู้แค่นี้เอง เราไม่ได้อยากรู้เรื่องอื่นเลย ส่วนท่านจะแจงยังไงก็แจงมา ล่าสุดแม้ท่านผู้บัญชาการทหารเรือจะชี้แจงบอกว่าคาสิโนเขมรที่ล้ำพื้นที่ประเทศไทยณเวลานี้ทราบแล้วแล้วจะรอเจรจาเพื่อที่จะทุบทิ้ง รอเจรจาเพื่อที่จะทุบทิ้ง การเจรจาเนี่ย เพื่อที่จะทุบทิ้งเนี่ย มันแปลว่าอะไรคะแปลว่าท่านจะให้เขาทุบเองหรือว่าท่านเนี่ยจะเอารถตักของท่านไปทุบทิ้งเอง ถ้ารอเจรจาเพื่อให้เขามาทุบเขาจะทุบเหรอคะท่าน เขาจะทุบเหรอ เขาจะทุบเหรอท่าน ก็ในเมื่อมันเป็นสิ่ง ปลักหักพังที่มันสร้างขึ้นแล้วค่อมแผ่นดินไทยและมันไม่ใช่ของคนไทย แล้วก็ไม่ใช่พื้นที่ที่จะอนุญาตให้สร้างได้เพราะว่าอะไรประเทศไทยไม่มีบ่อนคาสิโนที่จะสามารถสร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นบ่อนคาสิโนได้เมื่อมันเป็นใบอนุญาตของเขมรเพื่อที่จะสร้างบ่อนคาสิโนแปลว่าไอ้ที่สร้างมานั้นน่ะมันลุกล้ำแผ่นดินไทย เราก็ใช้ รถเกรดของเราเนี่ยรถตักของเราเนี่ยไปไถฐานมันสิคะเราก็ต้องคว่ำมันแล้วค่ะเราจะปล่อยให้มันตั้งเป็นแบบตอตะโกอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะเป็นแบบเอ่อ จิตวิญญาณของประเทศเขมรเพื่อที่จะแบบแบบเหมือนแบบว่าสังเวยให้กับความอ่อนแอของประเทศไทยไม่ได้ ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก ตรงจุดนั้นถ้าเกิดทหารเรือทำอะไรไม่ได้ก็ต้องให้ทหารอากาศไปวางไข่ ต้องให้ทหารอากาศไปวางไข่นะ สวัสดีทุกคน การเจรจาของเราเนี่ยเจรจามาไม่รู้กี่วรรคกี่เวรแล้วเจรจามาไม่รู้กี่รัฐบาลแล้วเจรจาโดยเอกสารอย่างเป็นทางการมาไม่รู้กี่อย่างแล้ว
อืม
ท่านรู้ไหมคะ ถ้านักการเมืองคนไหนเนี่ย ไม่บลีฟให้ท่านทราบถ้ากระทรวงการต่างประเทศ รัฐมนตรีคนใดปลัดคนใดของกระทรวงการต่างประเทศไม่บลีฟให้ท่านทราบ ดร.มัลลิกาจะบลีฟให้ท่านทราบว่า สหประชาชาติเนี่ยเป็นองค์กรแรกที่ประเทศเขมรเนี่ยมันเอาเรื่องปัญหาระหว่างชายแดนชายแดนไทยกับมันเนี่ยไปขึ้นสหประชาชาติแต่ปรากฏว่า ยู เอ็น สหประชาชาติเนี่ยเขาก็ ประกาศออกมาบอกว่ามันเป็นเรื่องระหว่างคุณสองคนไม่รับเรื่องนี้ไว้พิจารณาในแผนในวาระของสหประชาชาติให้คุณไปตกลงกันเองเถอะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าขนาดสหประชาชาติยังบอกให้เรากับเขมรไปคุยกันเองดังนั้นประเทศทุกประเทศที่เข้ามาเสือกจึงไม่สามารถเสือกได้แล้ว แต่เราต่างหากรัฐบาลเราต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลก่อนหน้านี้ ส่วนรัฐบาลนี้เดี๋ยวต้องรอดูการแถลงนโยบายต่อสภาแต่ว่าราชการไทยเรา คือไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพนายเรือทั้งหลายสี่เหล่าทัพ พวกคุณต่างหากล่ะ ที่เป็นคน ยักแย่ยักยันไม่เด็ดขาด ยักแย่ยักยันไม่เด็ดขาดณเวลานี้เนี่ยไม่มีรัฐบาลคนไหนมาครอบกระบาลหัวพวกเรา
เดินทาง
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเก่าไม่มีอำนาจแล้วรัฐบาลใหม่ระหว่างนี้ยังไม่มีอำนาจ
มาถึงที่
เรามิจำเป็นจะต้องรอรัฐบาลใหม่แถลงนโยบายต่อสภา แต่แม่ทัพนายกองทั้งหลายมีรัฐธรรมนูญเป็นเจ้านาย และขณะเดียวกันแม่ทัพนายกองทั้งหลาย มีอัยการศึกเป็นเจ้านายเป็นแผนปฏิบัติ ถ้าเกิดพวกคุณเนี่ย ไม่ปฏิบัติตามแผนปฏิบัติแต่กลับรอนโยบายจากรัฐบาลเสียหนูชาญวี ขณะเดียวกันรัฐบาลเสียหนูชาญวี ก็รอแผนปฏิบัติจากพวกคุณเหมือนกันกับรัฐบาลรักษาการของคุณหนูแพทองธารก็รอแผนปฏิบัติจากพวกคุณเพียงแต่ดันไปแทรกแซงนิดหน่อย แต่รัฐบาลเสียหนูประกาศว่าจะไม่แทรกแซงจนถึงขั้นตั้งทหารสองคนมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม เพื่อการปฏิบัติการอย่างเด็ดขาดคำถามก็คือว่า
เจรจาอยู่นั่นชาติไหนจะรู้
ในเมื่อตอนนี้ ทั้งสี่เหล่าทัพมีอัยการศึก และมีผู้บัญชาการทหารบก เป็นคนบัญชาการอัยการศึกนั้น และแม่ทัพอากาศกับแม่ทัพเรือก็ได้มอบให้ผู้บัญชาการทหารบกเป็นคนบัญชาการอัยการศึกเหล่านั้น คำถามจากประชาชนและดร.มัลลิกาคือว่า สรุปแล้วอัยการศึกที่ประกาศมันยังใช้ได้ไหมและสรุปแล้วผู้บัญชาการทหารบก ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตกลงเนี่ยมีสมรรถนะที่จะไปใช้การได้ไหมในเรื่องเกี่ยวกับรบทัพจับศึก และขณะเดียวกัน นะ การที่จะต้องบัญชาการในการที่จะเอาแผ่นดินไทยคืนมาไม่ว่าจะเป็น ปราสาทตาควาย
พิจารณาชอบพิจารณาชอบมันจะรู้
บ้านหนองจาน และพื้นที่จังหวัดตราดอีกหลายจุดที่มีการสร้างบ่อนค่อมมาที่แผ่นดินไทยตรงจุดนี้ท่านจะต้องรออนุทินชาญวีหรือท่านจะปฏิบัติตามอัยการศึกและตามรัฐธรรมนูญได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
พิจารณาชอบมันจะรู้
ดิฉันอยากจะรู้แค่นี้เอง ดิฉันก็อยากจะรู้แค่นี้เองค่ะอ่ะอย่างไรก็ตามแต่ค่ะวันนี้นะคะในช่วงรายการดร.มัลลิกาสนับสนุนโดยอ่ะครีมรักแร้ขาวดร.มัลลิกาค่ะ ซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องเป็นกล่องนี้นะคะทุกคนครีมรักแร้ดร.มัลลิกานะคะลดเหงื่อระงับกลิ่นดับกลิ่นเต่าดับกลิ่นเหม็นก่อนที่จะหมดโปรโมชั่นวันนี้เราจะขายซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะจัดไปที่ตะกร้าที่ดร.มัลลิกาปัก ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจัดไปที่ตะกร้าที่ดร.มัลลิกาปักจัดไปเลยค่ะถ้าเกิดใครถนัดที่ตะกร้าข้างล่างไปที่ตะกร้าข้างล่างถ้าใครถนัดที่ตะกร้าเขียวไปที่ตะกร้าเขียวนะคะเซตเข้าไปแล้วก็แอดมหาสุขช็อปแล้วก็สั่งซื้อได้ที่นี่ส่วนสำหรับบ้าน TikTok ไปที่ตะกร้าที่ปักไว้ค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะเป็นครีมรักแร้ขาว